วันนี้ฉันมาแปลกนะจ๊ะ ฉันจะทำขนมจ้า นี่บานอฟฟี่ขั้นแรกก็ทำคาราเมลไว้ก่อนเลยนะ อัตราส่วนไม่มีนะคะทำตามใจจ้าชิมเอา แต่รสชาติคือดีคือได้เลยแหละ นี่เวฟเนยหน่อยนะ เอาไปใส่ตัวแครกเกอร์จ้าให้มันแบบเค็มๆกรุบๆนะ อุปกรณ์อัตราส่วนเนี่ยอย่าหาถามนะจ๊ะ นี่ได้แครกเกอร์แล้วจ้า เอามาบดบี้ๆตำๆเอานะจ๊ะ ฉันก็ใส่ถุงค่ะ แล้วก็เอามือบี้ๆบ้างสากทุบบ้างมันก็ละเอียดเหมือนกันแหละนะ ปกติก็ทำแต่ลาบยำส้มตำแกงนะจ๊ะทำแบบนี้บอกเลยว่าไม่ถนัดเลยจ้าแล้วแบบเป็นงานละเอียดมากทำทั้งวันแล้วนะกว่าจะได้กินเนี่ย ซื้อของก็ครึ่งวันแล้วทำกว่าจะได้กิน5 โมงเย็นแล้วจะรอฟรีซอีกแป๊บนึงฉันก็นำแครกเกอร์นะคะ มาคลุกกับเนยนะคะ แล้วก็มากดใส่ถ้วยนะคะนำไปฟรีซจ้าเป็นชั้นล่างของเรานะคะ นี่ใช้แก้วจ้ะใช้แก้วกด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 ให้มันแน่นนะคะ น่ารักน่าทานมาก แล้วก็นำน้องนะคะ ไปแช่ช่องฟรีซนะคะไปสัก 15 นาทีนะจ๊ะ นี่มีโอริโอด้วยนะ นอกจากจะทำบานอฟฟี่แล้ววันนี้เราก็ยังทำชีสเค้กโยเกิร์ตด้วยนะจ๊ะฉันซื้อครีมชีสมาตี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 วิธีทำอะลืมถ่ายจ้ะ ถ่ายตอนตักแล้วก็แช่ตู้เย็นเลยแล้วกัน แต่มั่นใจว่ามันต้องอร่อยแหละทำขนมเนี่ยไม่เหมือนกับการทำกับข้าวเลยนะ มันต้องแบบพิถีพิถันทีละขั้นตอนจริง ๆ เปลืองช้อนมาก มาต่อหลังจากเราตักชีสเค้กของเราเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็มาเรียงกล้วยค่ะใส่ถ้วยบานอฟฟี่ของเรา เสร็จแล้วเราก็จะราดด้วยคาราเมลนะจ๊ะ ฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงทำคาราเมลตามขั้นตอน เพราะว่าฉันทำทิ้งไว้คาราเมลมันแข็งแก ฉันต้องนำไปเวฟแล้วก็เอามาราดอีกทีหนึ่ง และก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ฉันชอบมากคือการบีบวิปครีมจ้ะ คือชอบกินวิปครีมนะ ฉันก็บีบเข้าไปเลยให้มันเต็มเต็มถ้วยนะ และกะว่าเวลากินเนี่ยจะเอามาบีบอีกรอบหนึ่ง อุปกรณ์ที่ซื้อมาทำวันนี้นะก็แบบหลายร้อยอยู่เด้อ ถ้วยนี่ก็ซื้อมาเป็นแพ็คเลยนะ ประหนึ่งว่าจะทำขายอะแต่เปล่าเราจะทำกินค่ะเล่นใหญ่ไว้ก่อน บีบๆนะจ๊ะวนไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำน้องนะคะ ไปแช่ตู้เย็นนะคะ พักไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยว5 โมงเย็นเรามารอกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงชีสเค้กเราจะแข็งไหมกล้วยเราจะอร่อยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ลอยคอรอคอยนะคะ นี่ได้แล้วจ้าชีสเค้กของเราก็เริ่มเสร็จตัวแข็งตัวแล้วนะคะบานอฟฟี่ของเราก็เริ่มรับประทานได้แล้วค่ะมาซิมเบิ่งกันนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะ
อืม อร่อย อร่อยมากอะจริงแบบหุยอร่อยจริงๆเจ๊หนูทำได้ไงเนี่ย
เก่ง
อืม เจ๊เออจริง
ต่อไปก็มาถึงเมนูบานอฟฟี่ของเราจ้า เอ๊ะทำไมวิปครีมมันหดตัวลงไปไหนๆมาลองชิมกัน อึ้งค่ะคำแรกอึ้งในรสชาตินะคะ อึ้งในความหากล้วยไม่เจอค่ะ อึ้งกับความหวานของคาราเมลค่ะ แต่ก็โดยรวมก็อร่อยนะคะ แต่ขอบีบวิปครีมนะคะ ตัดหวานของคาราเมลอีกนิดนึง หรือว่าลิ้นเราอาจจะเพี้ยนไหนลองให้เจชิมหน่อยสิ อ่ะเจ๊ชิมแล้วเจ๊ก็บอกว่าอร่อยอร่อยใช้ได้แต่ส่วนตัวนะคะ คิดว่าไม่ว้าวเหมือนชีสเค้กโยเกิร์ตเนาะเอออันที่ไม่ได้ตั้งใจทำเนี่ยคือมันอร่อยอร่อย แต่ก็ใช้ได้ละค่ะฉันว่านะฉันเลิกทำขนมดีกว่านะแล้วก็ไปทำยำแกงเหมือนเดิมดีกว่านะคะ น่าจะเข้ากว่านะคะค่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกนะคะกับการทำขนมค่ะใช้ได้ค่ะผ่านจ้า